ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ ช่องคุมพันตุลากัน วันนี้ก็มาถ่ายคลิปกินข้าวตอนเย็นนะคะนาบุญเกิดวันนานาแดงด้วยค่ะ น้องเตือนใจวันนาครูฤทธิ์ตุลากันป้าดอกล่ามป้าทองจันทร์พี่สาวคุมพันค่ะ วันนี้คุมพันก็ไปเก็บบักละมุดมาจากสวนป้าดอกด้วยค่ะสวนพี่สาว แล้วบอกว่าเก็บเอารถน้องพระท่านว่าบักกอก็เก็บมาจากสวนป้าจอยเก็บใกล้จะเบิดแล้วค่ะพี่น้อง เก็บมาตำซุมือซุมือส่วนพี่สาวเนาะอยากได้หยังกับ
เบิดแล้วมันมีต้นเนาะมันที่เบิดไงมีต้นนะ
พี่สาวก็บอกว่าอยากได้หยังเก็บเอารถน้องล่ะว่าซั่นว่า คุมพันก็เก็บอย่างเดียวแล้วค่ะพี่น้อง
ปลูกไว้จะกินมันหน่อยเนาะสวนครัว
แมนทุกอย่างเลยค่ะ บักม่วงบักมี่ผลหมากรากไม้มีทุกอย่าง
เพิ่นว่าหยามมาเช้ากินคือลาสาเด้อค่ะ ให้ครบอาหารห้าหมู่ ยามมื้อเว้นกินธรรมดายามมื้อแลงกินแบบยาจกเด้อค่ะ เนี่ย
โอ้จะว่าว่าจะจุก
อืม
ยำยังกินแซ่บกว่ายำเต้าอ่ะ
<laughs> แซ่บหลายอย่างแมลงมีเวลากินข้าวหลายแม่นบ่
อืม
เออมีเวลากินข้าวเออนั่นแหละ
สุขภาพจังจะดีบ่เบาหวานความดันนี่ยัง
มาเด้อค่ะพี่น้องเนี่ยโอ้เนี่ย
ถ้าเอานี่แล้ว
อืม
ต้องได้ไปบอกคน
จับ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 
เดี๋ยว
อืม
กูล่ะมึงป่าดูล่ะ
ไปกระทะ ถ้าคอย
ใครก็มาจากนาอืม
ตอน ตอนป่าตอนนึงเนี่ย
ตอนป่าตอนบักไงเลยค่ะ
เนี่ย
ใครก็เก็บมาจากนาเมื่อแรงนะคะเนี่ย
คอยเดือดร้อน อืม
ป่าจิระเม็ด
อืม ของเจ้าหน่อย
หูวิโรธวันมา
แซ่บจับ
ที่หาแล้ว
ได้เมื่อวานเนี่ย
เป็นยังว่า
อืม
ต้ม
ไปดูด้วย
เบื้องกลางเบื้องกลางกูล่ะ
มาเด้อค่ะนี่ค่ะ
กูล่ะ
ปุ่นน่ะโอ้หน้าแดงโชว์ก้างปลาแล้วปุ่นน่ะ
มันก็ร้อยดีเด้
ตัวน้อยตัวใหญ่
ร้อยกว่าอยู่ได้หลายบ่แม่นแต่ได้หน่อยๆได้เจนดูอันเชียงน้ำเนี่ย
เฮ้ยหลุดปาก
มันหักบ่พอมันอยู่พุ่นมันเหี่ยนเรามันเป็นไก่เลี้ยงเราเป็นน้อย
แซ่บหลายค่ะแซ่บหลาย
นับก็ได้ พวกข่อยไปตัดกับยายเจียนยี่สิบมัดน่ะยังเบิดสิบมัดเลยข่อยเฮ็ดมันไงกับยายเจียน
เอานี่ไปพ่อกินกินเอา คนใครเติบไปตัดเนาะ
โอ้ยไปเติมไปตัดเลย
หวานนะ
อร่อยมากเลยค่ะ เบิ้งกับข้าวพี่น้องใกล้จะเบิดแล้วส้มตำอ่ะเปิดเดี๋ยวจะไปเอิ้นครูแพทย์มากินก่อน
ขึ้นมาเอาขันบ่กินก็มาเอาเออลูกให้เต้า
จ้ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอา